เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากที่เราต่อทำเป็นตัวเสื้อเรียบร้อยแล้วคราวนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราจะมาทำสาบเสื้อนะคะสาบเสื้อก็จะมีทั้งหมด3เส้น เส้นที่1อันนี้นะคะจะเป็นสาบเสื้อ ช่วงของ ด้านหน้าเห็นไหมที่เป็นกระดุมตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสาบเสื้อช่วงที่1วัดความยาวตามตัวเสื้อเลยนะคะให้มาถึงคอนี้ อันนี้คือเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่2ก็จะเป็นช่วงเอว เส้นที่2ก็จะเป็นช่วงนี้ นะคะจะเป็น ช่วงเอว อันนี้เราก็ถักให้ได้รอบความยาวเท่ากับตัวเสื้อ สำหรับช่วงจัมเอวนี่นะคะเราสามารถที่จะ ถัก แบบพอดีพอดีสาบพอดีตัวเสื้อเลยก็ได้หรือว่าเราสามารถที่จะถักให้มันลูดๆนะคะตัวนี้ให้มันลูดๆเข้าก็ได้ อันนี้เส้นที่2แล้วนะ เส้นที่3เส้นที่3ก็จะเป็นแขน จะเป็นสาบแขน ลักษณะของสาบแขนเราจะต้องทำให้เป็นวงกลมอย่างนี้นะคะเพราะว่าตัวแขนเสื้อเราเชื่อมแล้วใช่ไหมคะมันเป็นวงกลมแล้ว อันนี้สาบแขนเนี่ยตรงนี้เราก็สามารถทำให้มันเป็น ย่นๆแบบนี้ก็ได้ นะคะหรือจะทำพอดีกับตัวแขนก็ได้ คราวนี้เรามาดูวิธีการทำสาบ ลักษณะของการทำชิ้นงานนี้จะเริ่มต้นเหมือนกันนะคะ ครูก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่ ครูจะถักโซ่ขึ้นไปให้มันได้10ห่วง เมื่อได้10ห่วงแล้วก็จับมันไว้ นะคะคราวนี้ครูขึ้นต้นไปอีก2ห่วง ดูนะ2ห่วงพัน1ครั้งแทงลงมา ช่องที่เราจับไว้เนี่ย พันขึ้นมา ให้มันได้3ห่วง แบบนี้ แล้วก็พันอีกครั้งดึงออกหมดเลย พันหนึ่งครั้งลงช่องถัดไป พันขึ้นมาอีกหนึ่งห่วงให้มันได้3ห่วงแล้วก็ ดึงออกไป นะคะลักษณะของงานเราจะทำแบบนี้ เห็นนะว่าครูทำแบบไหน ให้มันได้3ห่วง พันแล้วก็ดึงออกไป เราจะลงทุกช่อง เราจะทำแบบนี้ ลงทุกช่อง หลังจากที่เราลงครบทุกช่องแล้วนะคะเราจะขึ้นแถวใหม่ให้เราโซ่สอง หันหลังกลับ พันหนึ่งครั้งเหมือนเดิม ช่องแรกเราจะไม่ลงเพราะโซ่สองนี้แทนวิธีการแทนหลักที่ลงช่องแรกแล้วนะคะ เราก็จะลงช่องถัดไป พันหนึ่งครั้งแทงลงไปช่องถัดไป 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 ลงทุกช่องมานะคะ หลังจากที่เราถักวนมา ช่องสุดท้ายที่เราจะลงก็จะเป็นช่องนี้ นะคะ ก็เรียบร้อย เราจะขึ้นแถวต่อไปเราก็โซ่สอง ทำเหมือนเดิมช่องแรกไม่ลงลงช่องถัดไป ลงช่องถัดไป คราวนี้นะคะเราจะรู้ว่าเราลงผิดหรือเราลงถูกก็คือว่าเราจะต้องนับ ยังไงก็ตามนะคะอย่างไรก็ตามเราก็จะใช้วิธีการนับเป็นหลัก ว่า แถวแรกนะคะแถวแรกเราได้กี่หลัก แถวที่สองก็จะต้องได้เท่าแถวแรก แถวที่สามก็จะต้องได้เท่า แถวที่สองคือจะต้องเท่ากันถ้าสมมติว่า เราทำแล้วเราตรงนี้นะคะแถวแรกเราได้11หลัก แถวที่สองก็จะต้อง11หลัก แถวที่สามก็จะต้อง11หลัก แถวต่อไปก็จะต้อง11หลักหลักห้ามหายเพราะถ้าหายแล้วมันจะเบี้ยวนะคะเราก็จะถักวิธีนี้ไปให้ได้ความยาว ให้ได้ความยาวเป็นที่ต้องการเมื่อได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้วเราตัดจบรอไว้เลย นะคะเราตัดจบรอไว้เลย คราวนี้เรามาดูว่าถ้าเราต้องการสาบเสื้อตัวนี้ซึ่งเป็นช่วงจัมเอวอ่ะครูให้อยากให้มันใหญ่หน่อยครูก็อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ10ขึ้นต้นด้วยโซ่10แล้วก็เพิ่มไปอีก2หลักใช่ไหมคะเมื่อทำแล้วมันจะได้ทั้งหมด11หลัก อันนี้ครูก็จะทำเป็นจัมเอวแล้วก็ ช่วงที่เป็นสาบเสื้อครูก็จะให้มันเล็กหน่อยอันนี้ครูก็จะอยู่ที่ประมาณ5หรือ6หลักนะคะจะอยู่ที่6หลัก อันนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องตามครูนะคุณจะต้องทำคุณแค่ทำตามที่ชอบว่าเราอยากได้ขนาดเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ขนาดไหนนะคะ อันนี้พอเราอันนี้เราก็จะทำแบบปกติใช่ไหมพอได้ความยาวเป็นที่ต้องการเราก็ตัดจบเลยคราวนี้เรามาดูไอ้ตรงแขนเนี่ยเราจะต้องทำให้มันเป็นวงกลม นะคะถักมานะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำแขนตรงนี้แขนเสื้อให้เป็นวงกลมด้วยกันนะคะถักให้ได้ความยาวมานะคะ หลังจากที่เราถักได้ความยาวเป็นที่ต้องการนะคะเราก็จะทำให้มันเป็นวงกลมละ เรามาทำวงกลมกัน อันนี้สุดท้ายนะคะหลักสุดท้าย แทงลงมาหลักแรกของอันนี้ พันขึ้นมา ดึง C ผ่าน ช่องถัดมา แทงให้ทะลุเลยนะคะ พันขึ้นมาแล้วก็ดึง C ผ่าน ถัดไป ดึง C ผ่าน เราจะทะลุ2ชิ้นนี้เลยนะ ดึง C ผ่าน เราจะทำแบบนี้ทุกหลัก เราจะเชื่อมโดยวิธีดึง C ผ่าน ดึง C ก็คือ แทงให้ทะลุ2อันนี้ ควักได้ขึ้นมาให้มันได้2ก่อนแล้วก็ ดึงผ่าน เราก็จะเชื่อมจนถึงช่องสุดท้าย นะคะแล้วก็ดึง C ผ่าน ก่อนที่จะจบเราโซ่1ก่อน แล้วก็ตัดจบได้เลย อันนี้จะเป็นด้านใน นะคะ ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะได้วงกลมแขนละ นะคะคราวนี้เราก็นำส่วนที่เราถักได้เนี่ย มาเย็บติดกับตัวเสื้อ สาบเสื้อนะคะเราก็จะเริ่มจากตรงนี้ หาเข็มกลัดหรือหาอะไรมาทำสัญลักษณ์ไว้ให้มันเชื่อมติดกันก่อนนะคะหรือไม่งั้นเราก็ใช้วิธีการเนาก่อน วิธีการเนาห่างๆก่อนที่เราจะเชื่อม นะคะซึ่งวิธีการเชื่อมก็จะมีอยู่2อย่างคือการใช้เข็มอย่างที่ครูได้เล่าบอกไปแล้วกับวิธีการใช้เข็มโครเชต์กับการใช้เข็ม อีกแบบหนึ่ง การใช้เข็มแบบนี้ นะคะโดยวิธี ก็คือเย็บติดไปเลย กับการใช้เข็มโครเชต์เข็มโครเชต์เราจะเชื่อมก็คือลักษณะการเชื่อมเหมือนกันเราเชื่อมตัวนี้เหมือนกัน นะคะ หลังจากที่เราเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะอันนี้ชิ้นที่1ก็คือสาบคอนะคะ เราเชื่อมอ้อมมาแบบนี้เลย นะคะอันนี้ก็คือชิ้นที่1นะคะสาบคอแล้วก็ลงมา ด้านหน้า ชิ้นที่2นะคะก็จะเป็นแขน ทั้งสองข้างก็จะได้แบบนี้ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วน ของ เอวนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับเสื้อถักตัวนี้นะคะจะทำเป็นเสื้อคลุมที่ไม่มีกระดุมก็ได้ หรือว่าใครจะทำเป็นเสื้อกันหนาวติดกระดุมก็ได้นะคะติดกระดุมแล้วก็ใช้กระดุมตามชอบแล้วกันนะคะใช้เป็นกระดุมแป๊กเอาหรือว่า กระดุมอย่างที่เราต้องการนะคะเมื่อตัวเสื้อสำเร็จแล้วเราก็สามารถแปลงแบบได้นะคะจะทำเป็นกระดุมหรือไม่ทำเป็นกระดุมก็ได้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณค่ะ